ตามดับเอา
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะ พี่น้องบรรยากาศความอบอุ่นนะคะรดน้ำดำหัวขอพรอ่าญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายหลายแห่งพี่น้องไปไปชมนะคะ ไปชมไปชมไปชม
ผู้นี้แห้งยายแหลมเนี่ยหน่อยหลายๆเด้อ ถ้าผู้นี้ มามาผู้เฒ่าแก่
แล้วไหน
ได้ล่ะลุง ว่า เดี๋ยวเราไปลุกไปส่งคนผู้สาว เออเรามาไหนเราบอกว่าเขาเจ้าบอกไว้ โอ้โหเราบอก
เอาหวานเอาเข้าหวาน อ่ะนี่นี่ ถือคู่มาเลยได้
เขาจะเอา มาเหนียวมาพี่
โอ้ยมาสั่นโอ้ยมาสั่นโอ้ยมาสั่น
เดียในเรียกก็ได้ นั่นบอกเขาถือว่าที่หนึ่งอยู่
เอากระจับความกันไปเลย
ซอยเขา
หลายเสียหลาย
รถแบบคนมีแฟน
แม่ลูกเด็ก
ไปแม่ผู้เฒ่าตัวนี่ทอ
ลูกหลาน ลำด้วย แข็งแรง ผู้ใดล่ะ เนี่ย ผมไว้แล้วก็น้ำ เขาก็อยาก กินต่ออยู่นี่ดี หนามนต์
ไปเจ๊หญิง
เต้นบอลเงาไม่ได้พ่อแห
โอ้แต่เขาไปเพื่อกู แล้วก็มันอะไรเนี่ย
เอาน้ำไหมเอาน้ำไหม เอ้ยมันมีแพ็คละสี่กล่องค่ะ
ซอยหรือซอยกันนะเขาไม่ได้ให้ยิกกันเด้อผู้ใดมีแฟนน่ะ
หนูก็ถือไปด้วย ถือถือเอาไปก่อนถือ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 ขอ ไปบอกว่า
ยืนทางเลย
เอาย่าย่าคุณบอกมานั่ง
เอาเนาะ เอานี่รอดสูดไปหลอดก็ได้จ้ะเนาะโอ้หนักเลย
มาน้องพัดมา มารดน้ำคุณปู่ลูก
มาหาสุดท้าย เขาปิดจบ
เอาแบบลาดหลัง
เขาก็ตั้งไว้
กับหัวใช่ไหม
ไม่ยังที่เป็นอะไรสัก
อย่าหดเบิดเด้อน้
เอาเดียวย่างไปหลบ เป็นคือหมูเรากันเนาะหมูไปเอาไว้คนนะ ปูก็เอาไปเล่าหมาสั่งก็เอาไปเล่าหมา เอาไปคนหมา
เอาไปดิ
ไป
ได้ยัง มาดิหูเราเสียวนมนี่ยัง
ได้ดอกไม้ได้
แม่มาหลาย
บักหลาย
ผมไม่ใจอยู่ก็หมด
ที่เบิดหลายๆอยู่วันเดียว
ำเอากระล่อน้ำคือเก่าเพิ่นเอาน้ำไปอยู่เนี่ย
จะยิงจะมันสาค่ะ
ตั้งงานที่ตักเอา
มีเองแรงกินไหนเรา
รถก้อนบ่ยอม ขึ้นมาอยู่บ่
เออมีทอง
หาคำมันหมาน เงินคำ ลังไหลมากคือน้ำ
พ่อใหญ่อยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ไม่ใหญ่มีเงินมีทองร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ยาย
ได้บัดน้ำไข่บาน เอาดาบก็ตับอันนี้เหี้ยบัดแดดแดด
เอาน้ำใส่ให้น้องไหม
เอาหูมาก
นี่ได้แม่นี่
พี่พี่จักเอาหอมพี่
โอ้นั่นดำดำไม่ต้องเอาหอม
เทใส่เทใส่
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอหน่อยหน่อย
เอามา
ได้
ไหนน้องออยไปไหน โอ้ย
เอาไม่เดี๋ยวไปอีก ว่า
ไปอันนี้เบียงนั้นพร้อมกันกับข่อย
ไหนได้นี่นะบ่
นี่เบียง โอ้ยอยู่นี่แม่แห้งข้างนอกอ่ะเนาะ
บ่เห็นเตรียมสายยางไว้อยู่ หาสายยางไว้อยู่
จ้า
โอเคนะคะรดน้ำดำหัวขอพรจากพระในบ้านคือพรที่ประเสริฐที่สุดแล้วพี่น้องอ่าเราก็ทำแบบนี้มาทุกๆปีนะคะ ที่บ้านสวนอบอุ่นขอบคุณค่ะ